ถนนเกาะสมุยสวยมากๆครับเนี่ยมีฟุตบาทเรียบร้อยนะโอ้โหน่าขับรถครับขับรถสนุกมากครับเนี่ยโอ้โหนี่ เห็นทิวทัศน์ก็สองข้างทางก็สวยครับนะ มีภูเขานะ โอ้โหมีภูเขาเนี่ยโอ้โหภูเขาสวยด้วย โอ้โหเยี่ยม โอ้โหโอ้โหภูเขาสวยมากเลย แถวเลย นะ ขับรถเพลินครับนะวันนี้ได้โอกาสมีโอกาสดีๆครับนะไปเที่ยวในสวนครับนะ ที่สวน สวนมะพร้าวชาวสมุยนะที่ตำบลตลิ่งงามครับมาหมู่ที่3ตำบลตลิ่งงามเดี๋ยวไปเที่ยวไปชมกันดูครับมา โอ้เยี่ยมนะครับ ถนนสวยมากๆครับดูมีฟุตบาทอะไรเรียบร้อยครับโอ้โห เยี่ยมนะ มาเที่ยวชมกันดูครับอ้าวภูเขาสวย โอ้โห มีไปปลูกบ้านอยู่บนภูเขาก็มีครับโอ้โหสวย เยี่ยม นะ โอเคเดี๋ยวแวะไปซื้อที่สวนนะครับ โอ้ โห สวยโอ้โหฟุตบาท ขับรถสนุกเลยครับ โอ้โหทางโค้งตรงนี้ทางโค้งสวย โอ้โหเยี่ยม แจ๋วมากครับ นะ ขับมาแป๊บเดียวก็ถึงสวนแล้วครับนะ สวนมะพร้าวชาวสมุยครับโอ้ อยู่ข้างหน้านี่ครับเนี่ย เดี๋ยวแวะเดี๋ยวขวาเลี้ยวขวานะ โอเค นี่ครับนี่เข้าไปตรงนี้ครับ เข้าตรงนี้ครับ นี่โอเค เยี่ยมเลย อยู่ข้างในโน้นครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะ อ๋อ มาถึงแล้วครับเดี๋ยวเดินลงไปดูนะ โอเคครับ อ่ะนี่ นี่ นี่ นี่รถเรา นะ สวย นี่ นี่ มาเที่ยวสวนนะครับโอ้ มีต้นมะพร้าวมีอะไรเยอะครับนี่โอ้โหต้นสวยๆมะพร้าว นะมะพร้าวเยอะครับ สวนมะพร้าวครับสวนมะพร้าว โอ้โหแจ๋วเลยสวยมะปรางก็มีครับ ต้นมะปรางต้นมะปราง มะปรางหวานครับ แจ๋วเลย มะพร้าวโอ้โหสวย สวยครับ ใช่ไหม เดี๋ยวไปดู วันนี้จะมาดูเอาต้นไผ่ครับมาตัดต้นไผ่นะ มาตัดต้นไผ่ไปทำฟากนะ โอ้ ต้นไผ่มีไผ่บางก็มีไผ่สีสุกก็มีครับไผ่บาง มีไผ่บางครับ ไผ่บางแล้วก็มีไผ่สีสุกนะ นี่ไผ่บางครับ ไผ่บางไว้ทำไม้สอยมะพร้าวได้ครับ ไผ่บาง นะ ไผ่บางครับต้นไผ่บาง นะ เอาไปมีไผ่สีสุกอยู่ตรงโน้นนะ เดี๋ยวไปดูไผ่สีสุกกันนะ มีไผ่สีสุกอีกนะ เดี๋ยวไปตัดโอ้สวนร่มรื่นสวยมากครับ มาชมได้ครับ ว่างๆก็เดินมาเกาะสมุยมาชมมาเที่ยวชมได้ครับ โอ้โห โอ้โห แจ๋วมากครับ นี่ไม้ไผ่สีสุกเราอยู่นี่ครับอยู่ข้างหลังสวนครับ มีสองกอครับ นี่ต้นละกำครับ ต้นละกำต้นละกำก็มีนี่ ลูกละกำนี่เอาไปดองได้ครับ นี่ลูกละกำนะ ต้นละกำนี่ นะไม่ต้นสลานะต้นละกำครับคล้ายๆกัน นี่เอาไปดองได้ออกลูกครับออกลูกเยอะ นี่ไผ่สีสุกเราครับนี่ นี่ครับไผ่สีสุก นี่ครับต้นไผ่สีสุก โน่นอีกกอนะครับสองกอนะ นี่ มาหนึ่งครับ ไผ่สีสุกครับ นี่ไง นี่ครับ โอ้เดี๋ยวไปตัดกันครับ นะ เดี๋ยวไปตัดกันโอเคครับ ไปตัดไม้ไผ่กันโอเค ก็ถ่ายไปดูไปดูไปดูเดี๋ยวไปดูด้วยกันไป ไปดูไปดูไปเดินไปดู เดินไปดู เดินไปดู โอ้ลงมาแล้ว โอ้เยี่ยมเลย โอ้ลำยาวมากครับเนี่ย นะ ไม้ไผ่สีสุกครับ ไม้ไผ่สีสุกโอ้โหลำยาวมาก สวยครับโอ้โห นี่ครับ โอ้โหเนี่ย นะ แจ๋วเลยครับ ว้า เสียเลื่อยนี่เลื่อยทันสมัยโอ้โหเลื่อยเยี่ยมเลยเสียว่าเลื่อยนี่ เออเอา อ่ะโอเค อ่ะ เดี๋ยวก็ตัดเป็นว่องๆสั้นๆครับ อ่ะเยี่ยมเลยโอเคนะเดี๋ยวเราดึงมานะ โอเคใบไผ่สวย ใบมันสวยเลย เยี่ยม โอ้โห ใบมันสวยมากครับนี่นะหน่อไม้ก็ได้กินได้ครับเนี่ยหน่อมันก็กินได้ครับนี่ไผ่สีสุกครับนี่โอ้โห ไผ่ดีเลยของดีครับนี่ เยี่ยมเลยนะเอาไปทำร้านได้ครับ ทำร้านทำฟากที่นั่งเนี่ย สบายเลยครับนี่นะโอเคครับนะ โอ้สวนเราสวยนะ สวนมะพร้าวครับนะมีต้นไผ่ด้วยนะ ทำข้าวหลามก็ได้ครับเนี่ย แต่ต้องดูต้นที่มันอ่อนๆหน่อยครับกลางกลางแก่กลางอ่อนนะ ทำข้าวหลามครับนะโอเคนะเดี๋ยวเราลองตัดดูว่าได้กี่บ้องครับนะ โอเคครับ อ๋อเยี่ยมครับอ๋อ นะ นะ อ่ะโอเคครับอ่ะเยี่ยมครับ โอเคครับ หนึ่งไม้ไผ่หนึ่งลำนะครับตัดเป็นบ้องมาแล้วครับเมตร60นะครับได้7บ้องโอ้สวยเลยครับเนี่ยกำลังดีเลยโอ้เยี่ยมเลย ใช่เยี่ยม เยี่ยมมากเลยแจ๋วเลยนะ นู่นนะต้นอยู่นู่นครับนะ กอไผ่นะ ตรงนั้นก็มีอีกกอนึงครับสองกอ นะเดี๋ยวมาเที่ยวหลังมาข้าวหลามครับวันนี้ไปทำร้านก่อน นะ โอเคนะ โอเคนะ สวยครับมาเยี่ยม โอเคนะ นะ สวยนะ นะโอเคนะนะ เอาละโอ้โหทางนะ